สวัสดีค่ะ ยุ้ยลุนนะคะ วันนี้ก็มาเก็บเห็ดค่ะ ก็เป็นวันที่สามของปีนี้แล้วค่ะ ที่ออกมาเก็บเห็ด วันนี้ก็ไปชีวิกสมาร์ทนาดมานะคะ ก็เลยไปซื้อตะกร้ามา ซื้อตะกร้านี้ ส่วนตะกร้านี้นะคะ อันใหญ่ที่กรานโกเด่นก็มีขายนะคะ ก็พอจอดรถเราก็เดินมาก็ได้เลย อันนี้ในตะกร้าเห็นไหม แล้วก็นี่ มันซ่อนอยู่เห็นไหมคะแอบสงสัยว่าเขาไม่ได้ออกมาเก็บกันหรือไง แต่ว่าเมื่อกี้นี้ขับรถมาตามทางก่อนที่จะมาถึงตรงนี้ก็ เออ มีคนเดินเก็บอยู่ แล้วก็มีลุงป้าคู่หนึ่งกำลังนั่งตัดขาเห็ดอยู่ ข้างทางเอาผ้ามาปูเลย แล้วก็นั่งตัดขาเมื่อวานนี้ไปชีวิกมาร์กนาดมา ก็เลยซื้ออันนี้มา อันที่เป็นอันเล็ก เพื่อที่จะมาใส่คันตาเรน เพราะตอนนี้เห็ดใหญ่ออกแล้ว อย่างเช่น Karl-Johan เทียเกียวโซบอะไรก็คิดว่า อันเนี้ยจะไปใส่คันตาเรน แล้วส่วนช่องใหญ่นี้จะใส่เห็ดตัวใหญ่ Karl-Johan เพราะว่าถ้าใส่ปนกันแล้วคันตาเรนมันจะเละอะค่ะ เดี๋ยวไปหาต่อ โอ้ยอันนี้พี่เขาเจอเห็ดเยอะมาก โอ้
แหกปากนะ
กระดีกระดาษนี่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 พี่ก็เงียบ <laughs> ดูสิ <laughs> นี่ ดอกใหญ่มาก โห
ก็วันนั้นเรามามันกำลังขึ้นนะ
โหขอถ่ายรูปก่อน
มันจะค่อยขึ้น ถ้าถ้า
ถ่ายรูปแล้วจัดการเก็บ
ถ้าถ้าถ้าชุ่มๆเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้แหละ
วันนี้ชุ่มใช่ไหม
ดอกมันใหญ่อืมฝนตกไม่เต็มที่เลย
นี่ยังไม่เต็มที่เลยแฉะขนาดเนี้ย
มันขึ้นแต่ปะหัวหญ้า
พี่ตัดดูหน่อยถอนเอาละค่ะ เจอกับเขาบ้างแล้ว ดอกใหญ่ วันนี้จะเงียบๆเรียบร้อยนิดนึงค่ะ เสียงไม่ดัง เพราะว่าเวียนหัว เมื่อวานนี้ไปเที่ยวชีวิกมาร์กนาดมา ไอ้ตรงที่ ซิมลิสฮัมปะ ที่เขามีตลาดนัดแถวๆที่เขามีสวนแอปเปิลนะคะ แล้วก็ นอนไม่ค่อยหลับแล้วก็ ตอนนี้ตื่นสาย เราก็รีบๆมาป่า ก็เลยเหนื่อย แล้วเก็บเห็ดแบบเงียบๆค่ะวันนี้ <laughs> โห ตรงนี้เต็มเลยค่ะ กี่ดอกเนี่ย เยอะแยะมากมาย เต็มมือแล้วตรงนี้อีก
เรื่องอ้ายเรื่องอ้าย เหลืองเป็นทองเลย
โอ้ย เต็มเลย เก็บก่อน ตะกร้าก็ไม่ได้เอามา นี่อีก อ้าว พี่เจี๊ยบอย่าให้มันหลง ให้มันลอดสายตาไปได้ มีไหมตรงนั้นนะเข้าไปดิ โอ้ย ไหนอะ
เยอะตรงไหนแล้วก็
โอ้ยเป็นกอเลยอันเนี้ย เอาดอกเล็กๆน้อยๆมันก็ติดออกมา ตรงนี้ดอกหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อีกดอกหนึ่งค่ะ สองดอกสองดอก แล้วก็ตรงนี้ เอ้า ตรงนั้นอีกกระเป๋าทับไว้ ตรงนี้ดอกหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ดอกหนึ่ง เอาเอาเอา เริ่มตื่นเต้นแล้วครับ เมื่อกี้พี่ก็ถามว่าทำอะไรวะเงียบเลย <laughs> เห็ดเห็ด โอ้ย หลายดอก เก็บก่อน หลายดอกเลยพี่ตรงเนี้ย
สมที่มึงอยากมาตรงนี้จริงๆนะ
ฮะ
สมที่มึงอยากมาตรงนี้จริงๆนะ
เออ สมกับที่อยากมาตรงนี้พี่ก็ถามว่าวันนี้เก็บตรงไหนก่อน ก็เลยขอว่าขอเก็บตรงนี้ก่อน วันนี้ เอา นี่ดอกนึงนี่อ่ะ ใหญ่มาก หนูนั่งอยู่ตรงนี้สองนาทีแล้ว เพราะว่าถ่ายรูป <laughs> นั่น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  ดอกนึง พอนั่งปุ๊บก็เห็น ดอกใหญ่ด้วย แอบอยู่ในใต้หญ้า ตามระเบียบ วันนี้ก็โชคดีนะคะเนี่ย เมื่อกี้ก็ได้หลายดอก
หาแหล่งขายเห็ดต้องเยอะ
<laughs> พี่ก็ชวนเก็บเห็ดขายแล้วค่ะเนี่ย <laughs> นี่ดอกหนึ่งโอ้ยยังเพิ่งขึ้นเอง อันนี้ดองอร่อย
อันนี้ดอกเขาสวยนะเนี่ย
อันนี้ดองอร่อย นี่ดอกสวยไหม
ดอกสวย ดอกเนี่ยขามันออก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 เนี่ย แล้วมันขึ้นเป็นเนินนี่ไง
เหยียบซะเนินเขาพังเลย อันนี้ก็เมื่อกี้รีบยังไม่ได้ตัดขาเลย ตัดขาก่อนกลัวมันเลอะขี้เกียจไปทำความสะอาดเยอะที่บ้าน มันจะเปื้อนกันเองอ่ะโอเคเจออีกดอกนึงแล้วค่ะ Brunsopp Brunsopp อุ้ยดอกกำลังน่ากินเลยนี่ โซ Brunsopp เก็บไป โอ้ยเต็มเลยค่ะตรงนี้ Gallsopp เห็ดขมนะคะ จากที่สังเกตมาเขาชอบขึ้นใต้ต้นสนเห็นไหมสี่ดอกแล้วข้างหลังเราอีกสองดอก เยอะมากอ่ะ Gallsopp ให้ดูชัดๆสักดอกหนึ่งนะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ โอ้ยนั่นนั่นนั่น เจอ Brunsopp สองดอกใหญ่ๆเลยค่ะ เดินเข้ามาศึกษาเห็ดเฉยๆโอ้ย อันนี้มัน แก่แล้วอ่ะ นุ่มแล้วลากินด้วยโอ้ย ลืมดูกล้องว่ามันไม่ตรง ดอกเห็ดแล้วตรงนี้ดอกนึง ได้ไหม โอ้ยได้อยู่ หมวกยังแข็งอยู่เลย อันนี้ต้องใส่ถุงมือด้วยเพราะว่าเป็นแผลโดนเกลียวบาดเมื่อเช้า นี่ดอกเริ่มเลย เห็นไหม อ้าว ลืมมองกล้องค่ะขออภัย ดอกเริ่มเลย ก็หักเอาเลยค่ะ ตอนนี้สายตามองเห็ดใหญ่เห็ดเล็กไม่เห็น Kantarell ไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะ เพราะว่ามึนหัว ก็เลยให้พี่เขาเก็บไปแล้วเราก็ หาเห็ดดอกใหญ่ๆอย่างนี้แหละ แยกย้ายกัน อุ้ยอันนี้ หู ซุปเปอร์ยักษ์มากเลย โอ้ย มันคือ Brunsopp อะค่ะโอ้ยเอายุงก่อน Brunsopp ดอกใหญ่มาก เท่าฝ่ามือแต่ว่ามันนิ่มแล้วนี่แล้วตรงนั้นอีกดอกหนึ่ง โอ้ยวันนั้นมาไม่ได้เข้ามาดูเสียดาย อุ้ยดอกใหญ่มากอะไรเนี่ย Brunsopp อุ้ยดอกยังแข็งอยู่เลยค่ะ โอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วต้องเก็บอันนี้ เห็นไหม ดอกใหญ่มาก เท่าฝ่ามือเลยโอ้ยนะคะใบไม้มันเยอะ เท่าฝ่ามือเลย โอเคโอเคเดี๋ยวเก็บไป โอเค เดินเก็บไปจะได้รอช้าอุ้ยดอกใหญ่มากอย่างกับคันยุหันเลยค่ะ ใหญ่มากๆ นี่คือ Brunsopp ข้างหลังน้ำจะเป็นสีเหลืองแล้วถ้าเอานิ้วจิ้มจิ้มไปมันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มๆแบบนี้ หมวกสีน้ำตาล รังผึ้งสีเหลืองขาสีน้ำตาล มันชอบขึ้นอยู่กับหญ้าแบบที่เห็นในวิดีโอข้างล่างนี่แหละ แล้วก็นี่ อีก สองดอกหรือเปล่า Brunsopp โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง ใช่ อันนี้อีกดอกหนึ่ง ซ่อนอยู่ใต้หญ้า ยังกินได้อยู่ ก็จัดการเก็บไป สองดอก อุ้ย เอาขาดครับพี่น้อง โอ้ย มันแก่แล้วอะดอกเนี้ย ดูดิ อ่ะ ดูสิ แก่แล้ว แต่เนื้อยังสวยอยู่ ก็ลอกเอารังผึ้งออกอย่างนี้ แล้วก็ไปแกงกินได้เหมือนกัน ถ้าเนื้อหมวกมันยังแข็งอยู่นะคะ อันนี้เนื้อหมวกมันยังแข็งอยู่ค่ะ ก็เอาไปแบบนี้ โอ้ย เดี๋ยวเอาเศษหญ้าเศษอะไรออกก่อน โอเค แล้วก็ไปต่อได้ ยุงตัวใหญ่มากค่ะ กัดนี่แบบเจ็บสถานสวงสุดๆ เอาละครับ เดินวนไปวนมาอยู่ ก็นี่ เหลืองเตะตามันแต่ไกลเลยค่ะ เจ้า Kantarell มัวแต่เดินหา Brunsopp อยู่ ก็เจอนี่ จัดการเก็บไป มีกี่ดอก สองดอก เดี๋ยวเก็บไป อย่า ได้ทิ้งไว้ บังเอิญเจอค่ะ ว่าตอนนี้เรดาร์หาเห็ดเล็กไม่ค่อยเจอแล้วค่ะ นอกจากมันจะเตะตาจริงๆ เจอแต่ดอกใหญ่ๆ แล้ววันนี้แดดไม่ออกด้วย มันก็จะมืดๆครึ้มๆ ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วค่ะ แล้วก็ยุงมันก็ออกด้วย อันนี้พี่ก็เจอเห็ดเก็บมาให้ดู ถามว่าเป็นเห็ดอะไร ที่ว่าเป็น Grönkremla ค่ะ สีเขียวๆแบบนี้ ครีบออกขาวๆครีมครีม ขา สีขาวแล้วตรงนี้ ที่นิ้วจิ้มอย่างนี้มีจุดสีน้ำตาล มันแก่แล้วอ่ะ มันแบบว่ากรวงเลย ต้องเก็บแบบดอกอ่อนๆแข็งๆถึงจะกินอร่อย Grönkremla เดี๋ยวเราจะทำวิดีโอแยก เอ่อแนะนำเห็ดตัวนี้ให้ได้รู้จักกันค่ะ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเห็ดตัวนี้มันจะไปคล้ายกับ Lömfruktssvamp ซึ่งมันสีเขียวเหมือนกันแต่ลักษณะมันจะต่างที่ไอเห็ดพิษแต่มันจะมีวงแหวนกับถุงเท้าแต่อันนี้ไม่มี เจอกระเขาว่างแล้ว ดอกกระจิตเดียว เอา
อ๋อว่าเขาสวนไปกิน
พี่เจี๊ยบเขาเก็บไปแล้วอ่ะ ว้ย ยังมีมาขำนี่อีกหาไม่เจอแล้ว เห็ดดอกเล็กๆอ่ะ
วันนี้ได้ตั้งหลายดอก
เก็บแต่ดอกใหญ่ๆ
ไม่รู้ที่ไหนได้เดินตามเองอ่ะ
ไหน โห ได้เป็นกำมือเลย
นี่อีกดอกหนึ่งเนี่ยสองสามดอก
ไหน
เก็บเอาเก็บเอา
อ่ะ เก็บเก็บ อ่ะ พี่เขาให้ ด้วยความสงสารที่มันเดินไปแล้วมันไม่เจออะไร
โผล่ขึ้นมา
วันนี้มันไม่ตั้งใจเหมือนวันนั้นน่ะ วันนี้เป็นวันที่สามแล้วความตั้งใจลดลง <laughs> เดินแบบว่ารูดปืดรูดปืด แล้วก็ตั้ง ตั้งเรดาร์หาเห็ดใหญ่อย่างเดียว จริงๆแล้วอ่ะ จะเอา Brunsopp จะเอา Karl-Johan ทั้งๆที่ Brunsopp ตัวเองก็ไม่กินนะคะ <laughs> แต่จะเอา น่ะ เก็บอีกแล้ว หัว เดี๋ยว ดูอันนี้ ว่าคือ คล้ายๆนี้ คล้ายๆริม โอ้ย ดอกแก่ละ เออ ริมควิบลิง อันนี้เราเคยทำวิดีโอไปแล้วนะคะ ริมควิบลิง เนื้อมันจะเป็นแตก ขามันจะเป็นสีนวลๆ แล้วเวลาบี้มันจะเป็นเหมือนไม้แตกๆแบบนี้ ครีบ แล้วก็มีเหมือนเป็นวงแหวนตรงนี้ สีหมวกเป็นแบบนี้ มีดอกหนึ่งขึ้นแล้วว่ามันขึ้นเร็วมาก ปีนี้เห็ดขึ้นเร็วมาก ทุกชนิดเลย Karl-Johan ก็มาตั้งแต่หลัง midsummer ก็คือหลังกลางเดือนมิถุนา แล้วก็อีกชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า อุสตูนควีฟลิง เหมือนเห็ดนางฟ้า เห็นเขาบอกว่าเห็ดที่จำได้คือมันจะขึ้นนู่นน่ะ กลางฤดูฤดูหนาว พฤศจิกาเหรอ พฤศจิกาธันวานู่น แต่ว่ามันขึ้นแล้วเขาเก็บกันแล้วตอนนี้ ก็คือมันแบบว่า ปีนี้มัน Amazing มาก มันแบบว่าเห็ดมาเร็ว หลายชนิดมากๆ แล้วก็มาเยอะด้วย ใครที่อยู่ใกล้ป่าก็ลองไปสำรวจดูแล้วกันนะคะ วันนี้มาโซนเห็ดที่มันขึ้นมาเยอะมาก มันเป็นเล็กๆ
อืม
พี่เขาก็เจอเป็นดอกใหญ่นี่เราเจออันนึง
แต่ขามันสวยนั่นเลย
เยอะไหม ดูสิ
มะนางสาวไทย
โอ้ เออ มันก็
อืม ขามัน
ได้เยอะเยอะเยอะอยู่
มันอยู่ที่ชุ่มๆมันน่าจะ
ก็คิดว่ามันจะไม่โตนะเนี่ย
ถ้าอยู่ที่ชุ่ม
นี่ไง มันก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง คิดว่ามันจะไม่ มันจะไม่ขึ้นอ่ะ มันจะไม่ใหญ่อ่ะ
ถ้ามันอยู่ที่ชุ่มๆมันใหญ่อยู่
นั่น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  พี่เจี๊ยบตรงนั้นยังไม่ได้ดูนะ นี่นี่ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง โอ้ย ไอ้เล็กๆแบบนี้มันก็ เราก็ชอบเอาไปดองกัน
มันขึ้นมาไม่เห็นมันจะมีอะไร
บางทีมันก็ไม่โตไปกว่านี้นะ มันก็แห้งตายไปเลย แล้วก็ตรงนี้ ตรงนั้น ตรงนู้น เราต้องเขี่ยใบไม้ดูเอา
เขี่ยกบไว้
เราก็เขี่ยกบไว้อย่างเดิม อันนี้เจอเห็ดชนิดหนึ่งนะคะ หลายคนอาจจะเคยเจอมันเหมือนใครบ้วนอะไรไว้ หรือทำเสมอหกเอาไว้ อันนี้ ภาษาสวีเดนเขาเรียก โทรลสเมอร์ เอ้า คันตาเลนอยู่ตรงโน้น เดี๋ยวก่อนนะ เออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ก่อน โทรลสเมอร์ เดี๋ยวจะแปะชื่อไว้ข้างล่างนะคะ นี่ก็เป็นเห็ดชนิดหนึ่ง มันเป็นเห็ดพวกเมือก พวกเนี้ย มันจะเป็นเมือกเมือกเหลวๆ เห็นไหม มันจะเละมากเลย นี่ เหมือนสเมอร์ ก็คือเนย เนยของพวกโทรลล่ะค่ะ ที่เป็นแบบ คนที่อยู่ในป่าในตำนานของเขา แล้วก็นี่ตรงนี้ คันตาเลนโดนเหยียบกันไปแล้ว ดอกใหญ่ด้วย สงสัยพวกเรานี่แหละ นี่ สองดอกใหญ่ๆเว้ย ไม่ชัด อืม ขาใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวดูอีกนิดนึงตรงนี้ พี่เขาบอกว่ามันเคยขึ้น ได้ไม่พลาด อ้าว พี่เขาไปไหนแล้วล่ะ อันนี้ดอกเห็ดสีม่วงนะ คิดว่าเป็นอามาทิสคริปลิง ไอ้ดอกที่มันสีม่วงๆค่ะ บางตำราบอกว่ากินได้แต่ แต่ว่าที่สวีเดนเขาไม่แนะนำให้กินเพราะว่า มันจะมีสารหนูอะค่ะ เป็นเห็ดที่ มีความสามารถในการสะสมสารหนู ซึ่งถ้าเรากินไปเยอะๆอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้นะคะ ก็เราเคยเขียนไว้ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ให้ดูแล้วกันนะคะ ว่ามัน เป็นลักษณะยังไง แล้วก็มีอันตรายยังไงนะคะ แล้วก็ชื่อว่าอะไรอะค่ะ เราจำชื่อไม่ได้แล้ว เพราะว่านานๆเจอที มันจะเป็นดอกสีม่วงๆทั้งหมดเลย ขาสีม่วง ดอกเห็ดสีม่วง แล้วก็ครีบใต้หมวกเห็ดเป็นแบบนี้สีม่วงๆ อามาทิสครีปลิงค่ะ เป็นเห็ดที่ไม่แนะนำให้กินเพราะว่ามันมีความสามารถในการสะสมสารหนู แล้วก็นี่นะคะ เจออีกแล้วเห็ด Gullhorn นะคะ ที่เป็นเหลืองๆเหมือนเป็นเขากวาง อันนี้กินไม่ได้ แต่มันสวยดี ถ้ามันขึ้นเป็นพุ่มใหญ่ๆ มันจะสวยกว่านี้อีก อันนี้ก็ผลงานของวันนี้นะคะ อันนี้ของเราเท่าไหร่เนี่ยพี่เจี๊ยบสักครึ่งโลได้ไหม ครึ่งโล อุ้ย
สามขีด
ตะกร้าซื้อมาใหม่จากตลาดชีวิก อันนี้เห็นไหมน่ารัก ไม่เต็ม อันนี้เป็นพวก Brunsopp Karl-Johan และ Kremla ได้สักสองโลได้ อันนี้ได้แหละ
โลกว่าโลกว่า
โลหนึ่ง โลกว่าคันตาเลน
จะดอกตูดๆยังไง
ผลงานของวันนี้
ขาอวบๆโยน
ดอกโอ้ยงามงามพี่เอาแตกเห็ดแตก
โยนหลายช่อเลย
นี้แบบว่าสภาพดีมาก
แม่นแล้วไม่หักสักที
เดี๋ยวจะไปต่ออีกป่าไปดู Karl-Johan แวบๆแล้วกลับบ้าน
ไป
แล้วพี่ อ่ะแล้วพี่เขาก็ได้อีกอย่างมา หญ้า เอ็นยืด ใช่ไหม เอาออกมาจากต้นดิ เป็นแบบนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้ มันถ้าช่วยทำอะไรนะ คลายเส้นเหรอ
คลายเส้น
กินแล้วเอาไป เอาไปตากแห้ง
เอาไปต้ม ต้มสดก็ได้
ล้างแล้วก็
ทำน้ำมันก็ได้ ต้มอบก็ได้
ตาก
ได้ทุกอย่างสารพัด
ปีที่แล้วพี่เห็นพี่เจี๊ยบว่าไปตากแห้งเหรอ แล้วก็ไปทำเป็นชา
ตากแห้งกันเลย เป็นชาก็ได้ ต้มชงก็ได้ ต้มอบก็ได้ ได้สารพัด
ภาษาภาษาสวีเดนเขาเรียกว่าอะไรไว้เดี๋ยวต้องไปหาดู
ไปหาดูเอง
โอเค วันนี้ก็มาที่เดิมอีกมาดู Karl-Johan แล้วก็เดินแบบว่าอย่างรวดเร็ว จะเจอเห็ดไหมเนี่ย เดินขนาดนี้ เจอไหม อันนี้ก็เป็นรอยที่พวกเราตัดขากันไว้เนี่ยแหละ ยังไม่มี
มันยังไม่แฉะมันยังไม่เย็นพอ
พี่เขาบอกมันยังไม่เย็น นั่น นั่น โอ้ย โอ้ย แต่ละหนึ่งดอกสมความปรารถนา
ก็สวย
โอ้ย น่ารัก โอเคก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ต่อไปก็เก็บ แล้วพี่เขาก็เดินไปหาข้างหน้าแล้ว มาดูกันสภาพเป็นยังไง โอเค สภาพใช้ได้เลยทีเดียว เอากบไปก่อน สภาพใช้ได้ โดนถ้ากินไปพอสมควร Karl-Johan ค่ะ ได้แล้วตั้งใจมาเอา Karl-Johan เลยที่ป่านี้ อันนี้ก็เหมือนเป็น Karl-Johan อีกดอกหนึ่ง โอ๊ย เน่าค่ะ โดนลากินไปแล้วขาวๆแบบนี้ โดนลากินไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะมีอีกดอกหนึ่งหรือเปล่า ไม่ใช่ เป็นเห็ดพิษ พี่เขาได้หรือเปล่าน้องเงียบไปแล้ว เดินไปทางนู้น เดี๋ยวไปดูต่อ ถึงขนาดทิ้งตะกร้าเลยเรา ดีใจจัด ตอนนี้ป่ามันก็เริ่มมืดแล้วค่ะ หกโมงสิบห้าแล้ว จริงๆจะมาป่านี้ก่อนทีแรก เพราะว่าถ้ามันเย็นมากแล้วมันจะมืด แต่ว่าเขาทำถนนก็เลยต้องไปอีกป่าหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยมาตรงนี้ เพราะว่าคราวที่แล้วมาได้หลายดอก วันนี้ก็เลยอยากมาอีกรอบนึง แล้วมันจะมีเห็ดบรูคเคมล่ะที่พี่เขาชอบกินด้วย แล้วก็มี Brunsopp ด้วย ก็เลยมากัน พี่เขาไปนู่นละ ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ ต้นสนแล้วก็พื้นหญ้าเขียวๆ แล้วก็มีดอกไม้ แล้วก็มีเสียงนก ตรงนี้เป็นป่าสนที่สูงแล้ว แล้วก็ด้านข้างนี้เป็นป่าสนป่าใหม่ โอ้ยพี่เขาก็เดินไปนู่นละ แต่เรายังขอชื่นชมความงามฟังเสียงนกร้องอยู่ นั่นเห็นตัวแล้วเห็นไหม บินอยู่ โอ้ยพื้นที่ป่าตรงนี้สวยมากค่ะ สวยมากๆ ลืมดูเห็ดไปแล้วค่ะ มัวแต่ดูป่าตอนนี้ ปล่อยให้พี่เขาเก็บไปเห็นก้มๆเงยๆอยู่นั่น คงจะได้บ้างแหละ เพราะพี่เขารู้ตำแหน่ง ตอนนี้เราก็ออกแนวชมบรรยากาศในป่านะคะ ชอบมาเดินในป่าก็เพราะแบบนี้แหละค่ะ เขาสวยแล้วก็อากาศดี บรรยากาศดี มันทำให้เรารู้สึกดี มาแบบมาเดินป่า ได้เห็ดไปเป็นของขวัญ ของขวัญจากป่ากับบ้าน ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็เราได้ความสุขกลับบ้านไป ชอบมากเลยค่ะป่าบุก สวย อ่ะ เหลืองๆ เหมือนจะเป็นคันตาเลน โอ้ยได้คันตาเลนพี่เจี๊ยบ คันตาเลน คันตาเลน เอาคิดว่าจะไม่มีนะคะเนี่ยป่านี้ ก็ได้ อ่ะ สาม สี่ ห้าดอก เดี๋ยวไปดูตรงนู้นอีก เมื่อกี้นี่เห็นเหลืองๆ ใช่ป่ะวิ เออ ตรงนี้เต็มเลยค่ะ เฮ้ย จริงๆด้วย มองเห็นมาแต่ไกล ดอกนี้ เสร็จ เสร็จเรา เอ้ย หนึ่ง มีคนกำลังมาจอดรถ เดี๋ยว ตรงนู้นอีก ใช่ไหม เฮ้ย ใช่จริงๆด้วย เยอะเลยตรงนี้ มีรถมาจอดด้วยค่ะ แต่ว่า ข้าพเจ้าจัดการซะแล้ว เอ๊ะ ดูก่อน มันมืดแล้วมองยากนิดนึง โอเค ได้ตรงนี้อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อืม อีกดอกหนึ่งหก แล้วก็มีตรงนี้กำลังขึ้น เต็มเลยเห็นไหมคะ เหลืองๆ แปด อืม เก้า พี่เขาหนีไปไหนเราก็ไม่รู้ สิบ ทักสวัมนะคะ ดอกมันจะเป็นแบบนี้เหมือนคันตาเลนมาก แต่ว่าพอหันมาข้างใต้ เห็นไหมใต้ดอก มันจะเป็นหนามๆแบบนี้ ทัก ที่แปลว่าหนามค่ะ เห็นไหมเอ่ย ดอกมันยังเล็กอะมันมองยากนิดนึง แต่ก็ยังคิดว่ายังพอเห็นอยู่บ้างหรอก นี่ พยายามซูมแล้ว นี่เห็นละ เป็นหนามๆแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บไปให้พี่เขาแล้วกัน โอ้ย ขาหัก ตรงนี้เดี๋ยวจะจำไว้ เดี๋ยวจะมาดูอีก มันจะออกสีส้มๆ ส้มๆแดงๆ แล้วก็ใต้หมวกมันจะเป็นหนาม เห็นไหมอันนี้เห็นชัดเลย เป็นหนามๆ ลองซูมไปอีกสิจะได้ไหม เออได้ได้ เอาเก็บเก็บเก็บอุ้ย ไม่ได้คันยุหันก็คันตะเลนก็ยังดีวะ
พี่เคยมาเก็บง่ายพี่ถึงรู้ตรงนี้
อันนี้สามดอก
นี่ดอกมันอยู่
เมื่อกี้ได้มาเป็นสิบอุ้ยหญ้าอันนี้คมมาก โอ้ยขายาว โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มืดแล้ว จะทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้ว วันนี้ก็ได้เห็ดไปเยอะพอสมควร ได้คันยุหันแค่สองสามดอก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคันตะเลน ก็เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งรอให้ฝนตกแล้ว เอ่อ สิ้นสัปดาห์ วันนี้วันอังคารนะคะ ที่ออกมา เดี๋ยววันศุกร์จะออกมาอีกรอบหนึ่ง ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกันเช่นเคยนะคะ สำหรับคนที่ชอบเก็บเห็ดแล้วก็ชอบวิดีโอเกี่ยวกับการเก็บเห็ดค่ะ แล้วเดี๋ยวมีอะไรก็จะนำมา ทำวิดีโอให้ได้รับชมกัน อาจจะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าเราออกป่าแทบทุกวัน แล้วก็มีกิจกรรมอย่างอื่นด้วย แล้วก็ เอ่อ เราถ่ายวิดีโอเป็นคลิปเล็กๆอะค่ะ สั้นๆ แล้วก็ค่อยเอาไปต่อๆกัน แล้วค่อยลง YouTube ก็เลยใช้เวลา นิดนึงนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ จากยุ้ยอินลุนค่ะ สวัสดีค่ะ